สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเกดมีวิธีการแต่งรูปมาฝากกันนะ
Call it spring, like everything is new.
คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะ เดี๋ยวเกดจะทิ้งลิงก์ อี พี แรกเอาไว้นะสำหรับคนที่ใช้ iOS นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็สามารถไปแต่งตามได้ที่คลิปวิดีโอด้านบนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็จะเป็นคลิปที่แต่งตามได้สำหรับทุกคนเลยก็คือทั้ง Android หรือว่า iOS เนี่ยก็ลองโหลดแอปที่เกดจะแนะนำกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะเป็นรูปที่มันค่อนข้างย้อนแสงเนาะแล้วก็มีติดคนมาอะไรเงี้ยเกดก็ทำการตกแต่งนะคะ ให้มันดูดีขึ้นด้วยการปรับแสงนะคะ แล้วก็ลบคนออกมีแบบแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้แอปอะไรบ้าง อันนี้นะคะเป็นรูป before ที่ถ่ายแล้วก็แบบหน้ามืดมาก อันนี้ก็จะเป็นรูปที่แต่งออกมาแล้วนะคะ คนหายไปแล้วแล้วก็หน้าตาสดใสเหมือนแบบพักผ่อนเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแอปที่เกดใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูในมือถือของเกดเลยนะคะ แอปที่เราจะมีก็จะใช้อยู่ สาม แอปนะคะ แอปแรกก็จะเป็น Lightroom นะ ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้แต่งแสงสีอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีแอปที่สองนะคะ ชื่อว่า Picsart ค่ะ เป็นแอปสำหรับการลบคนที่เราไม่ต้องการเอ่ยหรือว่าแต่งสีอะไรก็ได้หมดนะคะ ก็ลองไปเล่นดูแต่ว่าหลักๆวันนี้เกดก็จะเอามาลบคนนะคะ แล้วก็แอปที่สามก็จะเป็นแอป Meitu นะคะ จริงๆก็เอาไว้แบบแต่งนงแต่งหน้าอะไรเงี้ยบางทีปากซีดเกิน อันนี้เกดก็เอามาเติมปากนิดนึง เดี๋ยวเราไปเริ่มที่แอปแรกนะคะ ก็คือ Lightroom กดเข้าไปที่แอป Lightroom นะคะ สีฟ้าๆแบบนี้เนาะใน App Store Play Store ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยละกัน กดที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อันนี้เกดจะเลือกสองรูปนะคะ แตะค้างไว้เลือกรูปที่เราต้องการที่จะแต่งได้เลยค่ะโอเคตอนนี้รูปก็มาอยู่ใน Lightroom แล้วนะ เกดจะเลือกหนึ่งรูปอ่าในการแต่ง เกดจะไปที่ Light นะคะอ่าปรับ Expose ไปสักประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ Contrast จะปรับลดลงไปนะคะ แล้วแต่รูปนะคะ อันนี้เกดลบไปที่ สี่สิบ นะ ไฮไลท์นะคะ ก็เอาลงเหมือนกันสัก ห้าสิบ นะคะ ลบ ห้าสิบสำหรับไฮไลท์ แล้วก็ Shadow นะคะ Shadow ปรับบวกไปให้สุดๆไปเลย แล้วแต่ชอบเนาะ เกดชอบ แปดสิบ เก้าสิบ ดูผิวสวยขึ้นมาเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ความขาวนะคะ ลบสิบ ต่อมาจุดดำนะคะ จุดดำนี่ ถ้าเราลบไปมันก็จะดูมีความคมเข้มเนาะ ลบที่ สิบห้า นะคะ แสงมันแบบแตกต่างกันเยอะมากเลยนะ อ่ะ ได้แล้ว อันนี้เอกก็จะมาปรับแสงในนี้อีกนิดนึง บวกสิบนะคะ อันนี้ขึ้นลงแล้วแต่ชอบได้เลย อันนี้ประมาณนี้ละกัน เท่านี้เองค่ะ ดูดีขึ้นมากทุกคนจริงๆ ดู <laughs> Before และ after น่ากลัวมาก โอเค เรายังมีอีกรูปหนึ่งใช่ไหมทุกคน วิธีการก็คือง่ายมาก กดกลับมาใช่ไหมคะ กดค้างไว้ที่รูปภาพนะ แล้วก็กด copy ตรงนี้ค่ะ อ่า ตอนนี้เรา copy แล้วเราก็วางเลือกรูปที่เราจะใช้ setting เดียวกันในการแต่งเนี่ยแล้วก็กด paste ได้เลย apply อ่าสองรูปตอนนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะคะ กดแชร์ กด export to camera roll นะคะ แค่นี้รูปที่เราแต่งก็จะมาอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะไปนะคะ เมื่อเราได้แสงที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะไปที่แอป Picsart นะคะ กดเข้าไปที่แอปได้เลย ก็คือจะเป็นการลบรูปคนหรือว่าสิ่งของที่เราไม่ต้องการนะคะ ได้ในแอปนี้เลยเนาะ เราจะกดไปที่บวกนะคะ แล้วก็กดไปที่รูปภาพที่เราต้องการแต่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ปุ่มเครื่องมือนะคะ กดไปที่โคลนค่ะ อ่ะซูมนิดนึงเนาะ ที่เครื่องหมายกลมๆตรงนี้นะคะ แตะที่ทะเลหนึ่ง ก็คือเป็นการโคลนนะคะ อ่ะเราต้องการที่จะลบตรงไหนนะคะ เราก็โคลนโคลนไปที่ทะเลนะ เพื่อที่จะมาเอารูปภาพที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยมาแปะแปะลงไปเนาะ คือง่ายมากทุกคนมันไม่มีอะไรเลยนะ ตรงนี้นะคะก็ปรับแบบเล็กใหญ่ได้ตามต้องการเลย ตรงทรายเราก็โคลนทรายนะคะ แล้วก็แปะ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 แถบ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 วนไปนะคะ ย้อนกลับได้ด้านบนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่สวยหรืออะไรเงี้ย เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค ขยะไม่ต้องการก็ลบได้เลย โคลนมันไปค่ะ แถบวนไปได้เลยนะคะ อ่ะ ก็ได้อยู่ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ได้แล้ว รู้สึกว่าปากซีดไปหน่อยเนาะ ปากซีดไปหน่อย ไปเติมลิปค่ะ อันนี้กด save นะคะ apply ได้เลยเนาะ กด save ค่ะ ด้านบน อ่ะ เรียบร้อยนะคะ แอปที่สามนะคะ ก็คือเป็นแอปที่ชื่อว่า Meitu นะคะ อ่ะแอปนี้นะก็จะเป็นการแต่งนงแต่งหน้าทาลิปเติมปากนะคะ ในส่วนนี้ก็กดไปที่ photo นะคะ กดเลือกรูปได้เลย อ่ะ รูปนี้เราแต่งมาแล้ว เราก็ Import ไปในแอปเนาะ จากนั้นค่ะเลือกที่ Beauty นะคะ โหมด Beauty เลือก Makeup จากนั้นนะคะก็เลือกสีลิปได้เลยนี่ มาแล้ว สีประมาณนี้นะคะ เกดก็บวกลบประมาณนี้ สามห้า สี่สิบ อ่ะ สี่สิบดูเข้มไปหน่อย สามห้าละกันค่ะ โอเค เท่านี้นะคะ กดถูก ใครจะไปแบบเติมแก้มเติมอะไรก็ได้หมดนะคะ นี่เกดเติมปากอย่างเดียวเนาะ กด save ค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วรูปของเรา ก็หวังว่าคลิปที่เกดเอามาแชร์กันวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งรูปเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากให้เกดเอาเทคนิคหรือว่าอยากให้เกดแชร์เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเกดทำได้เนี่ยก็จะมาทำให้อย่างแน่นอนค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่อๆไปที่เกดจะหยิบมาแชร์กันอีกสำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
I've got my eye on you.